อ่าวันนี้นะครับเมนูแรกอุ้ย เมนูแรกของเรานะครับ มันคืออะไรครับเชฟแนนครับมันคืออะไรครับ
มันคือ
ไข่เจียว
วุ้นเส้นชุบไข่
ไข่เจียววุ้นเส้น
อ๋อ
กระเด็นเลยครับดีไว้หนวดนะครับเนี่ย
อันนี้นี่อันนี้มีสูตรยังไงบ้างครับเนี่ยไข่เจียวไข่เจียววุ้นเส้นเนี่ยครับ
เอ่อต้องถามจันน็อตไปถามจันน็อต
อ่า โอ้
ก็วิธีการทำนะครับก็คือ
แหม
อ่า
ใส่ไข่ลงไปสองฟองก่อนนะครับ
อ่า
แหมเจ๊
คนไปคนมารู้สึกมันน้อยไปก็เลยจะเพิ่มไข่ลงไปหนึ่งฟองนะครับผมแล้วก็หมูสับใส่
พูดไปก่อน
คือตอนแรกเนี่ยมันจะคล้ายๆกับผัดวุ้นเส้น
ลงไป ใช่ครับผม
อ๋อตอนนี้มันก็
แล้วก็ใส่วุ้นเส้นเข้าไปตามกำลังศรัทธานะครับ
กำลังศรัทธา
แล้วก็ถ้าถ้าไข่น้อยไปก็เพิ่มไข่อีกเรื่อยๆจนจนถึงจุดที่สมดุลนะครับผม
เริ่มหอมแล้วใช่
อ่า
ใช้คำว่าจุดสมดุลเลยนะ
ครับ
ชี้ยังไงล่ะเนี่ย
ครับอืม
สวยงามน่ากินมากครับ
ดูจากการพลิกไข่แล้วเนี่ยเราสามารถรับรู้ได้ถึงรสชาติของไข่นะครับ
ครับผม
ขนาดนั้น
ถ้าถ้าท่านผู้ชมเปิดปุ่มรับกลิ่นนะครับในทีวีนะครับผมจะได้กลิ่นโชยเข้ามาเลยนะครับ
อ่า โอ้โห ผมรับกลิ่นใช่ไหม
สำเร็จสำเร็จ
จะได้กลิ่นไหม้นะครับโชยเข้าไป
เดี๋ยวอันนี้อันนี้เป็นฟองแรกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่า
เดี๋ยว
เพราะว่าเทคโนโลยีการ
ฟองต่อไป
ทำไม
ถ่ายทอดของเราเนี่ยสามารถ
ทำไมเชฟแนนเหงื่อท่วมขนาดนี้ครับ
บันทึกกลิ่นได้ด้วยนะครับเชฟแนนครับเอาขึ้นจากกระทะด้วยครับ
ไม่สามารถทำอะไรได้ครับ
เดี๋ยว หลีไฟก่อนสิหลีไฟ
อ๋อ
แอบดูก่อนครับแอบดูก่อนอีกนิดนึงพี่
อีกนิดนึง
แล้วถึงได้คนคนสองเลยครับผมเทคโนโลยีการถ่ายทอดสดของเรานะครับสามารถส่งกลิ่นไปได้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าทีวี
อย่าว่าแต่ส่งกลิ่นเลยครับแค่ซูมเข้าซูมออกยังทำไม่ได้ ต้องต้องต้องที่
แต่ว่าถ้าทีวีที่บ้านท่านเนี่ยไม่มีเทคโนโลยีการรับการถ่ายทอดกลิ่นนะครับผมก็จะรับไม่ได้นะครับ
ต้อง ต้องเป็น เอ่อ รับไม่ได้เลยใช่ไหม
ซูมซูมซูมที่ไข่ครับซูมที่ไข่ครับ
ไข่อะไรครับไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้น
อ่าอย่าซูมมากครับเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นใส่ตากล้องครับ
อันนี้
เพราะว่าเรา
น้ำมันน้ำมันเยอะมากนะครับมันต้องรีดน้ำมันออกก่อนนะครับ
เทคโนโลยี เทคโนโลยีซูมเราไม่สามารถซูมได้
เห็นไหมฮะเห็นไหมน้ำมันเยอะมากกินเข้าไปมันจะอ้วนนะฮะ
รีไฟได้ยังครับ
รู้สึกดียัง ไม่เป็นไรหรอก
หนึ่งสองสาม
สาม อึ๊บ
โอ้โห
เกือบ
โอ้โห
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาผ่านอ่า
ว้า
ถ้าไม่มีวุ้นเส้นยึดไว้เหมือนเหล็กเส้นนะครับมันจะตกลงไปแล้วนะ
อ๋ออันนี้คือเทคนิคนี่คือ
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์
ใช้ได้ใช้ได้ครับใช้ได้
เป็น เป็นโครงสร้างเหล็กคล้ายๆเทคนิคการทำโครงสร้างเหล็ก
อ่าใช่ใช่
เป็น
มีแรงดึงกับ
อ๋อ
ออมเล็ต
แรงอัดครับ
ออมเล็ตวุ้นเส้น reinforce ครับผม
ไข่เป็น ไข่เป็นคอนกรีตแล้วก็วุ้นเส้นเป็นเหล็กครับเดี๋ยว
อ๋อ
ดูของจันเต้บ้างครับดูของจันเต้บ้าง
reinforce ไ
ยอดครับ